อัปเดต เจ็ด นโยบายจากนายกเศรษฐาตอบรับ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เป็นอย่างไรมาฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ฝากกดติดตามแชร์ repost ด้วยค่ะ หนึ่ง จัดตั้งคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธี สอง ลดค่าไฟฟ้าจากเดิม สี่จุดสี่ห้า บาทต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง เริ่มบิลเดือนกันยายนนี้ สาม ลดราคาน้ำมันดีเซลให้ต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตร เริ่ม ยี่สิบ กันยายนนี้ ท่านนายกขาฝากเบนซินด้วยจ้า สี่ การพักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็กได้ข้อสรุปเป็นเวลา สาม ปี ห้า เปิดวีซ่าชั่วคราวให้นักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถานตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยาถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี หกเจ็ด ข้อ หก กำลังเป็นดราม่าในโซเชียลมีเดียตอนนี้เลยค่ะ คือเรื่องของเงินเดือนข้าราชการจะแบ่งจ่ายเป็น สอง งวดแทน เริ่ม หนึ่ง มกราคมปี หกเจ็ด เพื่อเพิ่มกระแสเงินสดให้ข้าราชการ แต่ข้าราชการส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย เพราะว่าแค่นี้ก็ไม่มีจะกินแล้ว แทนที่จะปรับเรื่องเงินเดือนให้เพิ่มขึ้น แต่กลายเป็นปรับจ่าย สอง รอบ มันแปลกๆนะ เจ็ด เริ่มคณะทำงานเริ่มดำเนินการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ส่งเสริมเรื่องภาพยนตร์ ศิลปะ หนังสือ อาหาร ดนตรี festival ท่องเที่ยว กีฬา ออกแบบแฟชั่น รายนามของกรรมการยุทธศาสตร์เป็นที่น่าสนใจมากนะคะ คือมีชื่อของคุณอุ้งอิง คุณพันศักดิ์ นายแพทย์สุรพงษ์ แล้วก็นายแพทย์พรหมินทร์ด้วยค่ะ หลังมีดราม่าเรื่องเบี้ยเลี้ยงเด็กแรกเกิดนะคะ ก็เลยเห็นชอบงบอุดหนุนเด็กแรกเกิดเนี่ย โดยจะเริ่มต้นเดือนกันยายนนี้เลย เพื่อสนับสนุนให้คนไทยกล้ามีลูกมากขึ้น และทุกคนล่ะคะคิดเห็นยังไงกับนโยบายต่างๆนี้ เชิญคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ดาฝากกดติดตามแชร์ repost ด้วยดาอัพคลิปทุกวันค่ะ